กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรับรองพื้นที่ภูเวียงและเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ซึ่งพบไดโนเสาร์ 5 สายพันธุ์เป็นอุทยานธรณีประเทศไทย วันที่ 4 ธันวาคมที่ สามย่านมิตรทาวน์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดงานวันสิ่งแวดล้อมไทย และวันอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านแห่งชาติ ประจำปี 2563 ภายใต้แนวคิดชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยมีนายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดงาน โดยในงานมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ปี 2563 ระดับประเทศ 3 รางวัล รางวัลอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน หรือทสม.และเครือข่ายทสม.ดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี 2563 และรางวัลอุทยานธรณีประเทศไทย 2 รางวัลได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์ และจังหวัดขอนแก่น ย้อนหลังกลับไปเมื่อเดือนมกราคม 2561 จังหวัดขอนแก่นได้มอบหมายให้อบจ.ขอนแก่นเป็นเจ้าภาพ บูรณาการการทำงานร่วมกันในพื้นที่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประกาศให้พื้นที่อำเภอภูเวียงและเวียงเก่า เป็นอุทยานธรณีระดับจังหวัด เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2561 เพื่อขอรับการประเมินให้เป็นระดับประเทศ ซึ่งจะต้องผ่านเกณฑ์ 5 ด้านด้วยกันคือ 1. ด้านธรณีวิทยาและภูมิประเทศ ซึ่งพื้นที่ภูเวียงและเวียงเก่าเป็นพื้นที่ที่พบไดโนเสาร์ทั้งพันธุ์กินพืชและพันธุ์กินเนื้อถึง 5 สายพันธุ์ 2. โครงสร้างการบริหารจัดการ 3. การสื่อสารและการให้ความรู้ 4. การท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยา 5. การพัฒนาเศรษฐกิจภูมิภาคอย่างยั่งยืน โดยมีนายกอบจ.ขอนแก่นดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการธรณีขอนแก่น และระหว่างวันที่ 21-24 กรกฎาคม 2563 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้แต่งตั้งคณะกรรมการมาประเมินอุทยานระดับประเทศ ลงพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่น จนกระทั่งจังหวัดขอนแก่นได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการในวันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่า เป้าหมายข้างหน้าคือขอนแก่นต้องขับเคลื่อนให้เป็นอุทยานธรณีโลก ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกฝ่าย และคงไม่ไกลเกินเอื้อม
แล้วแน่นอนเหลือเกินว่าเรายังต้องร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็ขับเคลื่อนกันต่อไปครับในการที่เราจะขับเคลื่อนให้เป็น Global Geopark ซึ่งผมกราบเรียนว่า คงไม่อยู่เกินเอื้อมของพวกเรานะครับ จังหวัดขอนแก่นพร้อมกับหน่วยงานทุกส่วน พร้อมกับพี่น้องประชาชน จะต้องเดินไปด้วยกันนะครับแล้ว
ทางด้านนายสมหมายเตชวาน อธิบดีกรมทรัพยากรธรณีได้กล่าวว่า พร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้จังหวัดขอนแก่นเพื่อให้ก้าวไปสู่การเป็นอุทยานธรณีโลก โดยต้องบูรณาการกระทรวงที่เกี่ยวข้อง นอกจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังมีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงวัฒนธรรม และกระทรวงศึกษาธิการเป็นต้น ขณะนี้ผลิตภัณฑ์ชุมชนในพื้นที่ภูเวียงและเวียงเก่ารวมทั้งในตัวเมืองขอนแก่น ต่างตื่นตัวที่จะสร้างอัตลักษณ์นำไดโนเสาร์มาทำเป็นสินค้าที่ระลึกประเภทต่างๆ เช่น ผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายรักโลก ชุมชนบ้านหัวถนน ตำบลพระลับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งกระแสตอบรับดีมาก ทั้งตุ๊กตาผ้าไดโนเสาร์ กระเป๋าผ้าเป็นต้น การรับรองเป็นอุทยานธรณีระดับประเทศไทย ถือเป็นก้าวที่สำคัญของขอนแก่น ซึ่งทำได้ประสบผลสำเร็จมาแล้ว การก้าวสู่การเป็นอุทยานธรณีโลกคงเป็นความฝันที่ไม่ไกลเกินจริง วันนี้ทุกฝ่ายพร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยง เพื่อให้ขอนแก่นปักธงอุทยานธรณีโลก หมุดหมายปลายทางที่พวกเราทุกคนรอคอย